ศาสตราจารย์ดรบังอร เบญจาธิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เป็นประธานในพิธีมอบเข็มวิทยฐานะ ให้แก่นักศึกษาชั้นปีที่สาม และเสื้อกาวประจำสาขา แก่นักศึกษาชั้นปีที่สี่ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษาที่เข้าร่วมในพิธีดังกล่าวด้วย
คณะ สาขาของเรา
พิธีมอบเข็มวิทยฐานะและเสื้อกาวประจำสาขา
ท่านรองศาสตราจารย์
เพื่อให้นักศึกษาตระหนักถึงความสำคัญของวิชาชีพสาธารณสุข
คณาจารย์
และเตรียมความพร้อมในการฝึกปฏิบัติงาน
นักศึกษา คณะ
ในสถานบริการสุขภาพ
สาธารณสุขศาสตร์ชั้นปีที่สามและปีที่สี่
ด้วยความมุ่งมั่น ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยความเมตตากรุณา
ท่านผู้ปกครอง
และเสียสละเพื่อประโยชน์สูงสุดของสังคมต่อไป
พิธีวันนี้ท่านคณบดี
อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
คณะ สาขาของเรา
ยังได้มอบเกียรติบัตรให้แก่นักศึกษาผู้ที่มีความรับผิดชอบ
ท่านรองศาสตรา
และเสียสละทำงานเพื่อส่วนรวม ในการพัฒนาคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เพื่อเป็นกำลังใจให้นักศึกษาที่มีจิตอาสาดังกล่าวด้วย ในการนี้คณะผู้บริหาร คณาจารย์ ร่วมแสดงความยินดี และสวมเสื้อกาวประจำสาขา พร้อมติดเข็มวิทยาฐานะให้แก่นักศึกษาที่เข้าร่วมในพิธี ทั้งนี้ รองศาสตราจารย์ ดรทันตแพทย์หญิงวรรณี จิระอังกูลสกุล คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ ได้มอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษา โดยมีผู้ปกครองมาร่วมแสดงความยินดีให้กับนักศึกษาในพิธีดังกล่าวด้วย
คณะสาขาของเรา ท่านรองศาสตราจารย์เทคนิคทันตแพทย์วันนีและคณาจารย์ ท่านคณบดีของเรา ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ทุกท่านได้จัดพิธีอันทรงเกียรติ คือพิธีมอบเข็มวิทยฐานะและเสื้อ เสื้อกาวนั่นแหละลูก เป็นเสื้อกาวของคณะสาธารณสุขก็คือเสื้อกาวของนักสาธารณสุขศาสตร์
เดินหน้าฝ่าลมแดดฝน กรุงเทพธนบุรีมหาลัย ก้าวไป ดังจิตใจ เพื่อชาติไทยใต้ธงไตรรงค์เดินหน้าฝ่าลมแดดฝน กรุงเทพธนบุรีมหาลัย